ดูดไขมันคืออะไรมาฟังคลิปนี้กันครับ ดูดไขมันคือหัตถการที่ช่วยกำจัดไขมันส่วนเกินเฉพาะจุด เช่น หน้าท้อง เอว ต้นขา ต้นแขน หรือใต้คาง เพื่อทำให้สัดส่วนดูสมส่วนมากขึ้น ไม่ใช่การลดน้ำหนักทั้งตัว แล้วก็ไม่ใช่การรักษาโรคอ้วน ดูดไขมันเหมาะกับใคร 1. คนที่น้ำหนักตัวค่อนข้างคงที่ 2. มีไขมันสะสมบางจุดที่ลดยาก 3. ต้องการปรับสัดส่วนรูปร่างให้เป็นสัดส่วนมากขึ้น แต่ทุกคนจำเป็นต้องผ่านการประเมินก่อน ทั้งปริมาณไขมัน สุขภาพผิว และสุขภาพโดยรวมครับ ข้อดีของการดูดไขมัน 1. ลดไขมันเฉพาะจุดได้ตรงตำแหน่ง 2. เห็นการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างบริเวณที่ทำ 3. ช่วยให้การแต่งตัวและบุคลิกดีขึ้น ทั้งนี้ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเองหลังทำด้วยครับ สิ่งที่ควรรู้ก่อนตัดสินใจทำ ก่อนตัดสินใจดูดไขมันมีหลายเรื่องที่ควรรู้ 1. การดูดไขมันไม่ใช่การลดน้ำหนัก 2. หลังทำอาจมีอาการบวม ช้ำ และจำเป็นต้องใช้เวลาในการพักฟื้น 3. ต้องใส่ชุดกระชับตามคำแนะนำของแพทย์ 4. หากไม่ควบคุมอาหารและน้ำหนักมีโอกาสที่ไขมันจะกลับขึ้นมาได้ ดังนั้นการประเมินและการดูแลหลังทำจำเป็นมากครับ สรุปนะครับ การดูดไขมันเป็นหนึ่งทางเลือกของการดูแลรูปร่าง แต่ไม่ใช่วิธีที่เหมาะกับทุกคน แนะนำให้เข้ามาปรึกษาแพทย์ก่อนตัดสินใจทุกครั้งครับ ใครที่ไม่อยากจะพลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ